สวัสดีครับ ผมมาสอนประกอบ ชั้นวางทีวีนะครับ รหัส TV1502 นะครับ ของที่ต้องใช้ในการประกอบจะมีสว่านคัตเตอร์แล้วก็ค้อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลูกค้านำ หมุด ไม้ที่เป็นตัว C นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เกือกม้าเป็นเหล็กนะครับ จะเป็นตัว A นะครับ ให้ลูกค้าเอาเกือกม้านะครับ ใส่ เข้าไปในรูนะครับ ให้ลูกศรตัวนี้นะครับ หันออกมาทางรูหมุดนะครับ แล้วก็เอา หมุดไม้นะครับ ใส่ตรง รูข้างๆนะครับ แล้วก็เอาค้อนตอกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เอา ลูกศรออกมาทางรูนะครับ พอเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับ ให้ลูกค้า ทำเหมือนกันทุกแผ่นเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไอตัวชิ้นนี้นะครับ มันจะไม่มีหมุดตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าเอาหมุดไม้ตัวนี้นะครับ ใส่ให้ครบทุกรูเลยนะครับ แผ่นไหนที่มีรูแบบนี้ให้ลูกค้านำหมุดมาใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอเราใส่หมุดครบทุกตัวแล้วนะครับ ให้ลูกค้านำหมุด ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ยิง ตรงรูนี้นะครับ จะเป็นรูเล็กนะครับ ให้ลูกค้ายิงไปแค่ตรงเกลียวนี้นะครับ มันจะมีเกลียวมันอยู่นะครับ แค่สุดเกลียวนะครับ ไม่ต้องยิงเข้าไปสุดนะครับ ตรงนี้จะยิงทั้งหมด8ตัวนะครับ ให้ลูกค้ายิงให้ครบเลยนะครับ8ตัว พอยิงเสร็จแล้วนะครับ จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ลูกค้านำไม้เบอร์1มานะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตรง นี้นะครับ ให้หมุด นี้ลงไปในรูหมุดยาวนะครับ แล้วก็เอาสว่านล็อกได้เลยนะครับ ลูกค้าสังเกตนะครับร่องตรงนี้ก็ต้องตรงกับร่องตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำแผ่นไม้เบอร์3มานะครับ ใส่ไป ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ
หันหมุดทนด้วยนะหมุด
พอใส่แล้วให้ลูกค้า ล็อกเลยนะครับ ใส่แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ลูกค้านำไม้เบอร์4นะครับมาใส่ต่อตรงนี้เลยนะครับ ร่องแผ่นต้องตรงกันนะครับ พอลูกค้าใส่แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ตัวฝั่งนี้จะเป็นตัวข้างหลังนะครับที่มีร่องแผ่นตัวฝั่งนี้จะเป็นตัวข้างหน้านะครับจะเป็นข้างหน้าท็อปนะครับ ให้ลูกค้านำไม้ เบอร์2มาใส่ ฝั่งข้างเลยนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ พอเราใส่ครบทุกชิ้นแล้วนะครับจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป จะมายิงตัวล็อกนะครับให้ลูกค้านำไม้เบอร์8กับเบอร์9มานะครับจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ มันจะมี2แผ่นนะครับ แล้วให้ลูกค้านำ อะไหล่ในกล่องตัว H นะครับที่มาตัวนี้นะครับ มาใส่มันจะมี mark อยู่นะครับ ให้เอาน็อตกลมนะครับที่อยู่ในถุงนะครับมายิง มันจะมี mark อยู่นะครับ พอยิงเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับให้ยิงเหมือนกัน2แผ่นเลยนะครับมันจะมีมาให้มานะครับ พอยิงเสร็จแล้วนะครับไอ้นี้มันจะเหลือนะครับให้ลูกค้าแยกไว้ก่อนเลยนะครับ2ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ลูกค้านำไม้เบอร์8ที่เรายิง2ชิ้นเมื่อกี้นะครับมาใส่ ตรงนี้นะครับ ให้ลูกค้าสังเกตนะครับตัวรูต้องชิดอยู่ตรงริมสุดนะครับตัวที่มีรูตรงนี้นะครับ ให้ชิดอยู่ตรงริมสุดตัวล็อกมันจะอยู่ฝั่งข้างในนะครับ พอเราใส่แล้วนะครับให้ลูกค้านำน็อตตัวดีนะครับตัวที่ยาวที่สุดนะครับแบบนี้นะครับมายิงนะครับ ยิงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมายิงอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ พอยิงเสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้ลูกค้านำไม้เบอร์9อีกแผ่นหนึ่งนะครับ มาใส่ตรงฝั่งนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ลูกค้าให้รูมันอยู่ชิดริมนะครับ ริมข้างนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เอาน็อตยาวเหมือนเมื่อกี้นะครับ มายิงสองฝั่งนะครับ เรายิงน็อตเสร็จนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้ลูกค้านำไม้แผ่นไม้ตัวนี้นะครับ แผ่นที่เล็กที่สุดเลยนะครับ มาเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เบอร์19นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้ลูกค้านำแผ่นตัวนี้นะครับ ใส่ไปในร่องนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นเบอร์19นะครับ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พอเราใส่แบบนี้นะครับ เอาน็อตตัวดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ยาวที่สุดนะครับ มายิงนะครับ ตัวมันจะอยู่เป็นตัวข้างในเลยครับ เห็นไหมครับ จะมี2ตัวนะครับ ตัวข้างหน้าตัวข้างหลังนะครับ ให้ลูกค้ายิงแบบนี้นะครับ เหมือนกัน2ฝั่งเลยนะครับ ต่อไปให้ลูกค้านำแผ่นที่เหลือนะครับ มาใส่นะครับ จะเป็นแผ่นตัวนี้นะครับ2อัน แล้วก็ตัวนี้อันหนึ่งนะครับ ให้นำแผ่น2อันนี้มาก่อนนะครับ มาใส่ช่องนี้ ช่องข้างนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ใส่ข้างนี้นะครับ ตัวแผ่นใหญ่เราจะใส่อันกลางนะครับ ลูกค้า ตัวนี้นะครับจะใส่อันกลางนะครับ พอเราใส่แผ่นเสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ลูกค้านำแผ่นเบอร์6นะครับ ตัวยาวนี้นะครับ มานะครับ
เราก็ต้องบอกให้หมาเนี่ย
ตัวร่องแผ่นนะครับ ลูกค้าจะมีร่องนะครับ ร่องแผ่นนี้นะครับ ให้ลงไปตรงแผ่นนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่แล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ให้ลูกค้านำน็อตตัวดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวยาวนะครับ ยิงตรงนี้นะครับ2รูนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็2ตัวเหมือนกันนะครับ พอเรายิงน็อตเสร็จนะครับ ให้ลูกค้านำไม้เบอร์7นะครับ2อันนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มาใส่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ พอลูกค้าใส่เสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้านำน็อตตัวดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวยาวเหมือนเดิมเลยนะครับ มายิง4ตัวนะครับ ตรงนี้ ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนู้นฝั่งนู้นอีก4ตัวนะครับ ให้ลูกค้ายิงเหมือนกัน2ฝั่งเลยนะครับ พอเรายิงเสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้ลูกค้านำ ตัวนี้นะครับ เป็นขาพลาสติกนะครับ ตัว F นะตัว E นะครับ ให้ลูกค้า นำมาใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้น็อตตัวที่อยู่ในถุงมานะครับ ยิงเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ลูกค้ายิงเหมือนกันนะครับ4มุมเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับ2ฝั่งเลยนะครับ เรายิงเสร็จนะครับ ให้ลูกค้ากลับด้านตัวนะครับ เกมกลับไป พอเรากลับด้านมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะมายิงบานกันนะครับ ลูกค้าเตรียมตัวบานมานะครับ แล้วก็อะไหล่ตามนี้นะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ตัว นี้จะเป็นมือจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจนะครับ
อุโมงค์ทำอุโมงค์ ยักษ์เนี่ย
ให้ลูกค้าแกะตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็นำ ตัวนี้นะครับมาใส่ ข้างบนนะครับ ลูกค้าสังเกตนะครับรูกุญแจต้อง อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ยิงตัวข้างบนนี้ เอาน็อตที่อยู่ในถุงนะครับมายิงเลยนะครับ แบบนี้นะครับยิงประมาณกลางๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ลูกค้านำมายิงตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ตัวนี้จะอยู่บนนะครับ ตรงกับตัวนี้นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับต่อไปจะเป็นยิงมือจับนะครับ มันจะมี mark มาให้นะครับลูกค้าดูดีๆนะครับตัวนี้นะครับมันจะมี mark มาให้ ต่อไปนะครับให้ลูกค้ายิงตัวนี้นะครับมือจับนะครับ สังเกตนะครับน็อตเราต้องใส่ฝั่งเดียวกับตัวนี้นะครับ ใส่ผิดฝั่งมันจะ ยิงผิดไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ต้องอยู่ฝั่งเดียวกับตัวนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้ายิงเหมือนกัน2บานเลยนะครับ พอเรายิงมือจับเสร็จนะครับจะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อไปเราจะยิงกุญแจกันนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ต้องยิงฝั่งเดียวกับตัวนี้นะครับ ลูกค้าดูดีๆนะครับตัวกุญแจ แบบนี้นะครับใส่แบบนี้ตัวล็อกจะหันมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เอา ตัวแหวนมันนะครับใส่ข้างหน้า แล้วก็ใช้น็อตที่เขาให้มานะครับ4ตัวนะครับ แบบนี้นะครับยิง4มุมนะครับ เหมือนกัน2บานเลยนะครับ พอเรายิงเสร็จนะครับจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปให้ลูกค้านำตัว หมุดชั้นปรับนะครับ ตัวนี้นะครับมาแล้วก็ตัวชั้นปรับนะครับ นำมาเตรียมไว้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาหมุดชั้นปรับนะครับมาเสียบตามรูนะครับ
เพราะผมไม่ได้ขึ้นไปเลยไม่มีเวลาไปเลยโทรถามดู
อันนี้มันจะปรับได้3ระดับนะครับ ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับ อันนี้ ช่างจะใส่ ชั้นกลางไว้ก่อนนะครับ
ผมก็คิดว่าไม่น่าจะใช่
แบบนี้นะครับ
ซื้อผ่อนหมดแล้วครับผมผ่อนหมดตั้งแต่รอบที่ผมไปอะครับ
ต่อไปนะครับ เราจะนำตัวชั้นปรับนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตนะครับ มันจะมีร่อง mark มาให้นะครับ ให้เอาตัวร่อง mark ลงไปนะครับ จะหันหน้าตัวฝั่งนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะหันเข้าข้างในนะครับ
ครับ
ให้ลูกค้าใส่เหมือนกันทุกช่องเลยนะครับ พอใส่เสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาใส่บานกันนะครับ ไปให้ลูกค้านำตัวนี้นะครับ ที่เหลือจากการยิงบานเมื่อกี้นะครับนำมาใส่ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ พอเราใส่แบบนี้ก็เราจะเอาบานใส่นะครับ
ใช่เมื่อกี้ก็ขึ้นว่า ที่แรกติดอยู่แล้วอยู่ดีก็ตัดไปเลยบอกว่าหมายเลขนี้ยังไม่เปิดใช้บริการ ผมก็งงว่าตกลงมันเกิดอะไร อ๋อโอเค เลยครับ
พอเราใส่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ให้ลูกค้านำน็อตนะครับ ที่เขามาในถุงนะครับ ยิงนะครับ มันจะมี mark ไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ลูกค้ายิงตรงกลางเลยนะครับ ใส่เสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ลูกค้ายิงเหมือนกัน2บานเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พอเรายิงเสร็จก็จะยิงน็อตตัวนี้ต่อนะครับ2ตัว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพอใส่บานเสร็จนะครับ ถ้าช่องมันห่างเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีปรับนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้มันจะกว้างกว่านะครับ ตัวนี้มันจะแคบกว่า เดี๋ยวให้ลูกค้าขยับตัวตรงนี้นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ ถ้าเราขยับไปข้างหน้านะครับ บานมันจะชิด ถ้าเราขยับถอยหลังบานมันจะ กว้างนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปพอเรายิงเสร็จนะครับ ให้ลูกค้านำตัวนี้นะครับ มาวัดนะครับ กับตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าต้องกะเองนะครับ ว่าต้องยิงประมาณไหนนะครับ ต้องกะเอานะครับ ตัวนี้ แล้วก็เอาน็อตตัวเล็กนะครับ ที่เขาแถมมา ยิงนะครับ ตัวนี้มันจะไปดูดกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ กับตัวนี้มันจะดูดด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันจะมีหมุดตัวนี้นะครับ ที่มันเหลือนะครับ ให้ลูกค้านำมา แปะนะครับ กับรูน็อตนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาค้อนตอกนะครับ อย่าตอกแรงมากนะครับ ตัวนี้อาจจะแตกได้ ให้ใส่แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ สองฝั่ง พอเสร็จตู้จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ